ความสุขของคนไม่เหมือนกัน แต่สำหรับผมการได้เดินทางท่องเที่ยวทำให้ผมมีความสุข มันคือประสบการณ์ที่ทำให้ชีวิตมีสีสันทำให้ผมอมยิ้มทุกครั้งที่นึกถึงความสุข ความสุขที่สนุกสุดๆ จนต้องร้องตะโกนเสียงดังเหมือนเด็ก หรือตกใจกลัวสุดขีด และความสุขครั้งนี้ของผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งที่เมืองเล็กๆ จังหวัดพังงา สุขจังพังงา พังงาในความคิดของผมนะครับเป็นจังหวัดเล็กๆ จะมีอะไรน่าเที่ยวหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ความคิดผมได้เปลี่ยนไป จึงมีการจัดกระเป๋าแล้วก็เดินทางมาที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณจะร้องว้าวไปกับผมพังงาน่าเที่ยวจริงๆ มาแล้วครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านบางกลุ่มนั่นเองครับ ที่อำเภอกระโปงตำบลกระโปงจังหวัดพังงานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาท่องเที่ยวกันในสไตล์ adventure นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปท่องเที่ยวกันนะฮะเรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนดีกว่านั่นคือศาลพ่อตาหินนะครับ เดี๋ยวตามผมเข้ามาเลยครับ และตอนนี้นะครับผมและก็ผู้ใหญ่ยุทธได้ขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอพรเผื่อเพื่อนๆด้วยนะครับ กิจกรรมแรกที่บ้านบางกลุ่มที่เราจะไปลุยกันคืออะไรครับผู้ใหญ่
ล็อกเก่ง
โอ้โห น่าสนใจเนอะถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยดีกว่า เดี๋ยวตามผมแล้วก็ผู้ใหญ่ยุทธไปพร้อมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงต้นน้ำเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราเอาตัวเราลงไปตรงนี้ยังไม่ได้นะฮะ เพราะเขาบอกว่าต้องมีอุปกรณ์ safety ก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านท่าดินแดงนะครับอำเภอท้ายเหมืองนะครับเขาบอกว่ามาที่นี่เนี่ยนอกจากการเที่ยวแล้วเสน่ห์ของพังงาทำให้เราสุขภาพดีได้ด้วยการกิน เราต้องกินอะไรเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงครับ ตามมาเลย เอาแล้วนะ อืมอร่อยเปรี้ยวนำนิดๆอร่อยมากครับอันนี้อร่อยมาก อิ่มท้องสุขภาพดีแล้วเรียบร้อยนะครับกับการทานผักไฮโดรโปนิกนะครับจากบ้านผ้าดินแดงเขาบอกว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาที่นี่แล้วไม่ควรพลาดเลยนั่นคือการทำผ้าบาติกนะฮะแต่ว่ากรรมวิธีในการทำเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ นี่เลยครับนี่คือผ้าบาติกในสไตล์ผมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปผมจะไปพายเรือคายักแล้วแหละนะครับวันนี้ขอบคุณมาร์คด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานที่การพายเรือคายักแล้วที่บ้านท่าดินแดงนะครับแต่ก่อนที่เราจะลงไปพายเรือคายักกันเดี๋ยวเราไปใส่เชือกชูชีพกันก่อนนะ เอาละครับเพื่อนๆครับจากการพายเรือคายักนะครับเรากำลังจะไปที่เขาหน้ายักษ์นะครับซึ่งตอนนี้เรานั่งเรือไปประมาณสิบห้านาทีและเห็นเขาบอกว่าต้องเดินเท้าต่ออีกสิบห้านาทีนะครับเพราะว่าที่นี่ธรรมชาติวิวสวยมากเพราะฉะนั้นใครมาที่นี่ ต้องลองมาด้วยตัวเองครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวในสไตล์ adventure นั่นเองนะครับซึ่งผมยืนอยู่ที่บ้านบางวันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับซึ่งที่นี่มีกิจกรรมสนุกๆมากมายรอเราอยู่นะครับซึ่งกิจกรรมแรกนั่นคือการหาหอยหยำนะครับเดี๋ยวเราไปหาหอยหยำพร้อมกันดีกว่าครับไปเลย และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานที่แล้วในการหาหอยหยำนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาดูซิว่าเรามีวิธีการยังไงเดี๋ยวตามมาเลยฮะ นี่ครับเต็มมือผมเลยและนี่คือหอยหยำนะฮะลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นหอยที่ค่อนข้างมีความเฉพาะตรงไหนมีเหมืองแร่เนี่ยก็จะเจอหอยหยำแบบนี้ซึ่งพี่เขาบอกว่าหามายี่สิบกว่าปีแล้วยังไม่หมดเลยนะ โอ้หิวมากบอกเลย และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านบางวันนั่นก็คือการล่องแพเปียกนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็วิวทิวทัศน์ไปพร้อมกันดีกว่าซึ่งตอนนี้แพเปียกมารอเราอยู่แล้วครับมาเลย และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พลับพลึงธารนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสวนของตาเลื่อนนั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากมาชมพลับพลึงธารที่ใหญ่ขนาดนี้เยอะขนาดนี้นะครับต้องมาที่สวนของตาเลื่อนเพราะว่าที่นี่คือศูนย์อนุรักษ์พลับพลึงธารที่ใหญ่ที่สุดมากๆเลยฮะ เพื่อนๆครับและตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบางซอยนะครับที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับซึ่งผมนัดกับลุงแดงเอาไว้เพราะว่าลุงแดงจะพาเราไปท่องเที่ยวในสไตล์ adventure กันครับ ที่นี่นะครับเพื่อนๆนอกจากจะมีกิจกรรม adventure แล้วนะครับเขาก็ยังมีสินค้า โอท็อป วางอยู่ตรงนี้ด้วย
จากจากลูกมะพร้าวที่ไม่มีราคาเลย
ก็คือลูกเดียวล้วนๆเลยใช่ไหมฮะแล้วก็แกะออกมาเป็นตัวอย่างนี้
ลูกเดียวล้วนๆอ่าเป็นตัว